ยาฮูสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ และนี่คือเกม Little Nightmares part ที่สองกันแล้ว เย้ ก็ก่อนอื่นผมขอเปลี่ยนหมวกก่อนนะฮะ นี่มีหมวกสองใบ หมวกใบแรกคือหมวกกล่องกระดาษ หมวกใบสองคือหมวกพินอคคิโอนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นหมวกพินอคคิโอนะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย เอาไป นี่ผมเป็นเป็นหัวพินอคคิโอเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ไปต่อ ไปต่อหนทางข้างหน้ามีอะไร ปล่อย ปล่อย อ้าว เราเข้ามาแล้วนะ โอ้โห มีเสื้อผ้า เออ ตกใจหมด อ่า กระโดด เออ มันเป็นเมือง โอ้โห เต็มไปด้วยขยะ เมืองอะไรวะเนี่ย อ่า ตรงนี้มีหน้าต่าง เข้าหน้าต่างไป กระโดด เอา กระโดดดิ นี่ กระโดดจับ เออ โอ้โห เมืองนี้สกปรกใช่ไหม เสื้อผ้าเพียบเลย เหมือนว่ามี เคยมีมนุษย์มาก่อนนะครับ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนวันสิ้นโลกอะไรสักอย่างเนี่ย นี่ ตรงนี้มีโทรทัศน์กองเบ้อเร่อเลยนะ เอ่อ สำรวจหน่อยดิ อ่า ไม่ต้องสำรวจ ไปอย่างรวดเร็ว เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ต้องหาอะไรมา อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว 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 มันมีอะไรให้ อันนี้เปล่า เดี๋ยวก่อนนะ อืม ไม่มีว่ะ เอาไป กลับดีกว่า อืม อืม กู เอ้า ตกได้ไงวะเนี่ย มาถึงตายเลย อะไรวะ กูโดนลงอะไรวะเนี่ย ฮะ ต่อตัว เออ แม่งต่อตัว ได้ก็จบแล้ว อ่า ขึ้นทีวี ไป เฮ้ย ขึ้นลง ลงหรือเปล่า เฮ้ย เออ เอาดันดันดัน ป้าบ ดันดิที่ ดัน นี่ไง เออ ฮ่าฮ่า อ่าแค่นี้ เออแค่นี้เลย แล้วก็ไปหาหนุ่มน้อยได้แล้ว โอ้โหแม่ง นี่เอาโทรทัศน์ลงไปเออ มาเร็ว นั่นแหละ เออ puzzle แก้ไม่ยาก มามามา ต่อยตามฉันมาเร็ว อ่าไปหา อย่าบอกนะให้เรียกอีกทีเนี่ย เออนั่นแหละ เอาละเด้อ เอ่อกดกดตรงนี้ กดตั้งตัว เฮ้ย อีดึง เออนั่นแหละ เฮ้อ ขึ้นไป อืมตรงนี้มีอะไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังนี้มีอะไร หลังนี้มีอะไรบ้าง ฮะเฮ้ยมีวิญญาณเด็กว่ะ เออ ปวดหัวอีกแล้ว ไม่มีอะไรไป มาเก็บวิญญาณเด็ก เอาละทรงตัว เอาทรงตัว เฮ้ยนี่ ไป ไปก็ได้แล้ว โอ้โห เอ้ยเอ้ยแทรกตัวเข้าไปนั่นแหละเอา เอ้ยอือหือมีโทรทัศน์ โทรทัศน์จูนอ่าจูน ไปที่โทรทัศน์ อ่าปวดหัว เฮ้ยแม่นี่แล้วทำการจูน จูนไงวะ เออทีนึงอีกทีนึงเอากดผิด เอาเนี่ยเอ้ย นี่เข้ามาได้แล้วไป ทำไมมันภาพมัน slow motion เฮ้ยกระโดดช่วยฉันด้วย เฮ้ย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  ประตูรูปดวงตานี่หว่า เฮ้ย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  เออ <laughs> แม่ง น้องหัวฟูดึงออกมา เออไม่เจ็บนะ เออ เอาเก็บ เอา ตรงๆเออ ไปขึ้นไป นี่ <sighs> สูดหายใจลึก โหกองขยะเพียบ อ๋อมีที่จับด้วย ช่วยหน่อย น้องฟู เออดีดีดีอ่าเข้าไปได้เอาเข้าไปดิ เออ เฮ้อ ใส่ตัวเข้าไป เอาละมึงนี่คือโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่นะครับ คุณครูไม่ไม่ดีทุกคน <laughs> ขอโทษขอโทษ อ่าไหนลองเก็บลูกบอลไว้ดิ เฮ้ยเหวี่ยง ไม่มีอะไร แค่อยากเล่นเฉยๆแหมเห็นเป็นเด็กซน อ่ามีทางขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับ เอา จับ เอาจับดิ ไป จับเออ แม่ลองฟูตามมา ตามมาอย่าบ่นอย่าบ่นอ่าไม่บ่นอยู่แล้วนะครับน้องฟูไม่ใช่คนพูดมาก นี่ มาถึงตัวในโรงเรียนแล้ว โอ้โห น่ากลัวดีว่ะ สุดยอดทำฉากได้ เฮ้ โอ้โหภาพอาจารย์ อาจารย์อาจารย์ตาบูมาเยอะ เฮ้ย เฮ้ย เอาไปใกล้ๆเข้าใกล้สวิตช์ เฮ้ย เออนั่นแหละ เฮ้รู้สึกว่ามีแสงสว่างลอดออกมา เอ่อ puzzle นี้แก้ยังไงวะ ลองไปดูข้างล่างดิ มีอะไร อ๋อ มีลูกบอล อืม มีลูกบอลอยู่ตรงกลาง ลองจับมาดิ ไป เอ้า เอาไอ้นั่นมาทำอะไรอะ มาเร็ว เอาจับ ไป เอาจับ จับ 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 ทำอะไรวะ จับ เฮ้ย นี่แน่ ฮ่าฮ่า คิดถูก เออ โอ้ย นี่มันคืออะไร เอาไม่มีอะไร ไปต่อเร็ว นี่นี่ทำอะไรอะกระทืบหรือเปล่า เออ กระทืบ เออ ใช่ กระทืบ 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 เอา กระทืบให้ตรงเลย เออ นี่ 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 เออ แบบนี้ เอา ก้ม เออ ลืมก้ม กูว่าติดอะไร ใส่ตัวไป ไป ดูข้างล่างดิ เดี๋ยว ปึ๊บ ปอง <laughs> ไป เฮ้ย เอา อะไรอ่ะ เฮ้ย อาจารย์ โอ้โห คนหรือเปล่า คนหรือผี ไม่มีคอยาวด้วย นี่ มีกับดัก ตรงนี้เป็นกับดักแน่ๆ ไอ้ไม้ผูตรงนั้นน่าเป็นกับดักนะมั้ง อย่าไปโดน กระโดดข้ามเฮ้ย นี่ ชัดเจน ก้ม ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ เอาเอ้ยเฮ้ย ผู้รอดชีวิตหรือเปล่า กลัวไม่ใช่อะ รู้สึกว่าเป็นไอ้เซรามิก นักเรียนเซรามิก เอาไปเฮ้ย ย่อ อืม อืมเหมือนว่าให้มันตกลงมา เฮ้ยตุ้ม
เกมอะ ไปอาบน้ำกับเพื่อน
โอ้ยหาเพเดี๋ยว
แล้วเจ๊อาบน้ำ อาบน้ำหมดแล้วก็ขึ้นมาเล่นเลย
อืม อืม ตายหลายรอบเหลือเกินดีดีดี เฮ้ยใครวะเนี่ย จับค้อนเลยเฮ้ย เออ เอาเอาน้องฟู เออน้องฟูโดนจับไปแล้ว ไม่ เอ้ย ออกมา เฮ้ยไปช่วยน้องฟู นี่ จับน้องฟูไปใช่ไหม นี่นี่ โอ้โหฟาด มีใครอยู่ไหม ฮะมึงเหรอ เดี๋ยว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  กดคิวเอากดคิวไม่ได้ เอ่อ ยังไงเดี๋ยวอะ เฮ้ย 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 มาแล้วอือเหี้ยเหี้ย เจอกับดักกูหน่อย <laughs> แม่ง เออ มีใครไหม เอา อะไรอ่ะ อ๋อมันจะมีอะไรมาไขลิฟต์ เสียงอะไรวะ โอ้โห ชัดเจน อาจารย์หมอบก้มต่ำเลยมึง อืออาจารย์กำลังสอนนักเรียนอยู่นะครับ หันหลังไปอาจารย์ หันหลังไป เดี๋ยวก่อนหลบหลบหลบ หลบหลบหลบ อ่าอาจารย์ไม่เห็น หลบไป อืมเนียนเนียน เนียน เออ เอา เอา ไป เฮ้ย เฮ้ยสิบหายแล้วเสียงดังก้มต่ำ เฮ้ย อือหือคอยืดอือหือ ยื้อ เฮ้ยไม่น่ากลัวใช่ไหม อาจารย์คอยืด อือ ฮ่า ดีละที่อาจารย์ไม่เห็น ไป เก็บกุญแจก่อน เออ ดีนะที่อาจารย์ไม่เก็บไปด้วย ไป ก้มต่ำอีกแล้ว ก้มต่ำ เอาแล้วครับต่อไปนี้เป็นโหมดสวอย ไป ไปดิ ลบ นี่เดินลอด ไม่มองว่าไม่โต๊ะนี้ ไปโน่น เออ เฮ้ยรอด ไปไปไขลิฟต์กันเถอะ เฮ้ย ไปไขลิฟต์กันเถอะ เออ เออ โอ้ย เล่นทีเล็กน้อย ไป ชิลมาก อะไรอีกวะ โอ้กูมาเสียเวลาไหมนี่ เออ ป้าบเขาให้ เฮ้ยปุ่มมันบังคับยากจังเลยวะ ไป ป้าบ ป้าบ ป้าบนี่ เอาไม่ได้ ปล่อย อุ้ย รอดรอด ก้มต่ำ เอาขึ้นไป เอ้ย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  อย่าบอกนะไม่อ่ะ โอ้โหไม่ มาทำไม ตรงนี้มีหมวกให้เก็บนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไป เอาไม่ใช่ กูจะขึ้น เออ นี่มีหมวกให้เก็บ เอาเก็บดี เออ แค่เนี้ย อ่า คราวนี้เราก็เปลี่ยนหมวกได้แล้ว นี่ อืม อ๋อเฮ้ย เอาเข้าไป เฮ้ยชิบหายแล้วมึง อ๋อยังไม่เสียเท่าไหร่ เอาผมจะขอตัดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ